วันนี้นะคะก็จะมาทำการลบคลิปวิดีโอที่เราติดลิขสิทธิ์นะคะ หรือว่าวิดีโอที่เราติดลำโพงสีขาวสีแดงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำยังไงกันค่ะ มาทำพร้อมๆกันเลยจ้ะ อันดับแรกนะคะ ให้เรามาเข้าตรงหน้าเฟซนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรา มีสามขีดนี่เห็นไหมคะ มีขีดสามขีดให้เราจิ้มไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีโปรไฟล์ของเรานะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะก็จะเป็นโปรไฟล์ของเราที่เราโพสต์ไว้แต่ละคลิปนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ จะมีคำว่าเพิ่มเติมนะคะ ไปหาคำว่า Reels นะคะ บางคนก็จะมี Reels ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีให้มากดตรงเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราทำไงให้เราไปเจอ Reels ให้ได้นะคะ